ตัวเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศอะค่ะมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เร็ว ส่วนน้องอะค่ะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลย ก็คือจากที่เคยมีอาการไอ หายใจแรงๆ เหนื่อยหอบง่ายอะค่ะ อาการเหล่านี้ลดลง แล้วบางครั้งก็แทบจะไม่มีอาการเลย สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ การเลี้ยงสัตว์มันก็จะมีการที่แบบกลิ่นฉี่กลิ่นตัวน้องพวกนี้ค่ะ มันก็จะทำให้สุขภาพมลภาวะหรือว่ากลิ่นต่างๆในห้องมันก็มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะคือน้องอ่ะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับพวกหลอดลม เคยพาไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่ามันเกิดจากพวกน้ำหอมฝุ่น หรือพวกความสกปรกมลภาวะต่างๆ พวกเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา พวกนี้อากาศที่มันไม่โฟลว์ภายในห้องอะค่ะ มันเลยมีผลกับพวกหลอดลมของน้อง พอหลอดลมมันไม่โฟลว์หลอดลมมันตีบอะค่ะ เขาก็มีอาการไออยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าอากาศเริ่มเย็นลง หรือว่ามันเป็นตอนกลางคืนอะก็จะยิ่งไอถี่ๆขึ้น มันเกี่ยวกับหลายอย่างเนาะ เกี่ยวกับอากาศอะไรพวกอย่างเงี้ยด้วย มันก็เลยเป็นโรคที่ต้องรักษาระยะยาว ก็คือเป็นห่วงน้องอะค่ะ อยากจะให้น้องหายจากอาการพวกนี้ ส่วนตัวเองอะค่ะก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เหมือนกัน มีการแพ้ฝุ่น มีปัญหาในเรื่องของการหายใจไม่ค่อยออกตอนนอน ส่วนตัวเองก็หาคุณหมอเหมือนกัน แล้วก็พบว่าสาเหตุที่มันทำให้เราเกิดอาการแบบเนี้ยต้นเหตุมาจากสิ่งเดียวกับที่น้องเป็น ส่วนตัวก็มีวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการที่ใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะ เพราะคิดว่ามันน่าจะดีกับตัวเราแล้วก็น้อง แต่ว่าพอใช้ไปสักพักนึงอะค่ะ ไม่ได้เห็นผล หมายถึงว่าตัวเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเท่าที่ควร ตัวน้องเองก็เช่นกัน ก็เลยมองหาวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆ พอดีไปเจอ ad ของ GoodTech มาค่ะ เห็นว่ามันเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ แต่ด้วยมูลค่าของเครื่องค่ะที่ราคาค่อนข้างสูง เราก็เลยอยากได้ความมั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ พอดีช่วงนั้นเขามีแคมเปญในการทดลองใช้ก็เลยไปลงทะเบียนทดลองใช้ดูค่ะ จากการที่หาข้อมูลมานะคะ ก็พบว่าตัวเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศอะค่ะมันสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เร็วภายใน หนึ่งจุดหก วินาที แล้วก็ยังมีใบรับรองจากสถาบันถึง เจ็ด สถาบันนะคะทำให้เรามั่นใจมากว่าปลอดภัยกับทั้งคนและสัตว์ รวมถึงโรงพยาบาลสัตว์เขาก็ยังใช้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยทำให้น่าสนใจมากขึ้น หลังจากที่ทดลองใช้มา เจ็ด วันนะคะ ก็พบว่าตัวเองอะค่ะมีอาการภูมิแพ้ที่เบาบางลง จากที่เคยนอนหลับไม่ค่อยสนิท ก็คือนอนหลับสนิทมากขึ้น รู้สึกพักผ่อนเพียงพอ กลิ่นอับที่เคยมีภายในบ้านนะคะ กลิ่นสาบน้อง กลิ่นฉี่น้องอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อากาศสะอาดมากขึ้น ส่วนน้องอะค่ะ เห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลย ก็คือจากที่เคยมีอาการไอ หายใจแรงๆ เหนื่อยหอบง่ายอะค่ะ อาการเหล่านี้ลดลง แล้วบางครั้งก็แทบจะไม่มีอาการเลยหลังจากที่พาน้องไปหาคุณหมออีกรอบนึงนะคะ ก็พบว่าโอยอาการน้องดีขึ้น ทำให้เราอะค่ะมั่นใจว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศอะมีผล แล้วเราก็เลยตัดสินใจซื้อเลยค่ะ วิธีการใช้งานเครื่องนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ วางเครื่องในพื้นที่ที่ต้องการใช้งาน เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ เครื่องที่เราซื้อเป็นแบบตั้งพื้น เคลื่อนย้ายไปยังห้องต่างๆได้สะดวก จากที่คุยกับแอดมินนะคะ เขาบอกว่าเครื่องจะเคลียร์อากาศได้ภายใน สอง ชั่วโมง แต่ว่าเราอะค่ะเปิดเครื่องไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะได้เคลียร์อากาศภายในห้องได้ตลอดเวลา หลังจากที่เปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะคะ ก็พบว่าค่าไฟไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อเดือน ส่วนตัวใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพของตัวเอง ของน้องแล้วก็กลิ่นที่ลดลง มั่นใจได้เลยเพราะว่าเครื่องเป็นระบบมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลและคลินิกเลือกใช้กัน คุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าใช้ได้กับทั้งคนและสัตว์ เหมาะกับคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน ห้องนอน คอนโด หรืออพาร์ตเมนต์มากๆ เรื่องดีไซน์นะคะ ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นเรื่องของความสวยงาม ความหรูหรานะคะ แล้วก็เครื่องเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายง่าย ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่การใช้งาน สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็อยากจะซื้อเครื่องไปใช้ ติดต่อไปที่เพจ GoodTech นะคะ เขามีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน ตกเดือนละ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆเลย